กันแล้วนะคะสำหรับเกี่ยวกับคลิปเสียงนะคะคลิปหลุดนะคะของนายกของเรานะคะอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็มีนะคะเพื่อนฝูงของดิฉันต่างก็นะคะแชทมาหาดิฉัน แล้วก็หลายๆคนนะคะแชทมาในเรื่องราวของ ถุงขนม เอ๊ะ ทำไมต้องแชทในเรื่องราวของถุงขนมช่วงนี้ถุงขนมมีโปรหรืออย่างไร โอ้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยข่าวลือกันว่าถุงขนมกระจัดกระจายกันไปแบบว่าแหลกลานมากมายก่ายกอง ประมาณประหนึ่งว่าช่วงนี้นะคะใครๆต่างก็แบบ มีแต่เรื่องราวของถุงขนม ดิฉันก็เลย เพื่อนดิฉันเขาก็แชทมาถามความเห็นว่าเป็นอย่างไร <sighs> ฉันจะบอกให้นะเธอเวลาคนเราจะกินขนมนะเขาก็จะไม่บอกเราว่าเออวันนี้เขาไปกินขนมอะไรมากินขนมคุกกี้กินขนมสอดไส้ทองไส้เงินหรือว่าไอ้ขนมที่มันแบบว่ากินแล้วแบบดีอะไรเงี้ยไม่มีใครเขาบอกใครหรอกว่าทุกอย่างเป็นความลับใช่ไหมเรื่องถุงขนมอะเออช่างๆแล้วก็ยัดใส่อะไรแบบเนี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือ เงินไม่เข้าใครออกใครนะ เงินน่ะซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ เงินซื้อทุกอย่างได้ นะ เงินซื้อเวลาไม่ได้แต่เงินซื้อนาฬิกาดีๆแพงๆได้อย่างนาฬิกาของคุณเซนเห็นไหมนาฬิกาเป็นพันล้านก็ใส่ได้ เออนะ เงินซื้อเก้าอี้ได้ซื้อตำแหน่งได้ซื้ออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เงินซื้อไม่ได้ก็คือ วุฒิภาวะ เงินซื้อไม่ได้ คือฉันอยากจะบอกว่า นายกแพทองธารชินวัตรอะ ท่านทักษิณชินวัตรไม่ได้แบบ เลี้ยงมาคุณหญิงพจมานไม่ได้เลี้ยงมาให้เป็นนายกคนเราจะเลี้ยงมาให้เป็นนายกมันต้องปากกัดตีนถีบนะแล้วก็รู้จักกับแบบความทุกข์ยากลำบากลำเค็ญแล้วแพทองธารชินวัตรเนี่ยมาเป็นนายก แบบจริงๆก็เป็นนายกสวยๆได้ถ้าไม่มีคุณลุงฮุนเซน มาถึงเจอสงครามเลยค่ะเธอคิดดูขนาดอภิสิทธิ์อะเป็นนายกยังรับไม่ได้ยังยังทัดทานไม่ได้เลยแล้วแพทองธารจะทัดทานไหวไหมบวกกับสทรบวกกับคุณแม่ก็เหอะตอนแรกที่มาเป็นนายกฉันก็คิดว่าเฮ้ย นายกแพทองธารนี่จะต้องแบบเก่งมีความสามารถแต่ปรากฏว่าออกแนวเป็นแบบแม่บ้านแม่บ้านอะ แม่ศรีเรือนคือก็เข้าใจนะว่าเขาเกิดมาอยู่ในแบบ safe zone เขาไม่เคยเจอความยากลำบาก ปากกัดตีนถีบเหมือนอย่างเราๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เออเขาก็จะมีความสามารถในการที่จะแบบแก้ไขปัญหาสถานการณ์ยังไงโดยเฉพาะสถานการณ์สงคราม ไอ้จุดๆนี้เนี่ยสามารถสร้างความเห็นใจให้กับทางศาลได้นะเธอ เออจริงๆไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาเป็นนายก แต่ว่าให้มาเป็นนายก เออแล้วถามว่ามีคุณความดีความงามในการที่จะแบบทำให้ประเทศไทยรอดพ้นวิกฤตหรือเปล่า ทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจ นะวันนี้ก็ ก็เลยไปขึ้นศาลไต่สวนแล้วก็มีพยานรู้จะเป็นเลขาสมชประมาณนี้มั้งใช่ปะคนขึ้นให้การประมาณนี้แหละ ส่วนตัวของฉันนะฉันเคารพการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าศาลจะตัดสินยังไงฉันเคารพหมด เฮ้ยแก ลูกอ่ะลูกนักธุรกิจที่พ่อตายยุคต้มยำกุ้งอ่ะ แล้วต้องต่อสู้ดิ้นรนมาคนเดียวอ่ะ ทำไมจะรับอะไรไม่ได้ ในโลกใบนี้ฉันรับได้หมด เออ ฉันรับได้หมด คนที่ทำงานมาด้วยความเหนื่อยยากไม่เคยใช้เงินซื้ออะไรอ่ะ เออมันรับได้หมดเว้ย เพราะฉันเข้าใจว่าคนที่ไม่เคยผ่านอะไรมา มันไม่มีวันที่จะแบบ สามารถที่จะเก่งกาจได้ภายในวันเดียวพ่อแม่ก็สร้างไม่ได้เงินก็ซื้อไม่ได้เงินซื้อวุฒิภาวะไม่ได้ ดังนั้น คำตัดสินของศาล จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ วันนี้ สิ่งที่สำคัญก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารจะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ เข้าใจว่าการมีครอบครัวไม่ได้แปลว่าผู้ใหญ่ หมายถึงว่าจะต้องเป็นกัปตันในการนำเรือที่มีชื่อว่าประเทศไทยไปให้ถึงฝั่งขับ เอฟ สิบหก ไปทิ้งไข่ให้ศัตรูได้มันต้องกล้าหาญระดับนั้นเลยเธอคิดดูดิมันต้องกล้าหาญระดับมาร์กอสจูเนียร์คุณมาเน็ตอะยังไม่ไม่กล้าหาญขนาดนั้นเลย ขนาดคุณมาเน็ตนะเว้ยเก่งแม่งมีวิสัยทัศน์ฉันก็ว่ายังบริหารประเทศยังไม่ได้เรื่องเลย เออ สรุปก็คือฮุนเซนแม่งพังรัฐบาลอภิสิทธิ์ให้อภิสิทธิ์เป็นนายกมือเปื้อนเลือดสงครามพังรัฐบาลแพทองธารให้เป็นรัฐบาลเปื้อนเลือดมือสงคราม ฮุนเซนนี่แม่งโคตรสุดยอดฉลาดเลยอะเออยกให้เป็นผู้นำโหดแห่งปี